เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของสาเหตุที่เขาทิ้งเราไปนะก็จะมีอยู่หลาย เหมือนกันมีหลายเหตุผลมีหลายสาเหตุเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้เรื่องของ บุคลิกภาพเรื่องของกลิ่นนะคะกลิ่นพวกนี้จะทำให้ เขา ไม่ชอบในตัวเรากลิ่นเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องกลิ่นเนาะ กลิ่นตัวกลิ่นเตากลิ่น ปากนะคะกลิ่นอวัยวะเพศพวกนี้นะคะตรงนี้ทำให้เขานั้นเบื่อเรามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเบื่อเรานั่นเองนะคะและก็เขาก็ไม่กล้าบอกเราโดยเฉพาะเรื่องของกลิ่น ปากนะคะเรื่องของกลิ่นปากแล้วก็เรื่องของ กลิ่นปากแล้วก็เรื่องของกลิ่นอวัยวะเพศนะคะสวัสดีคุณยาหอมนะคะสวัสดีวนิดานะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามา ชมครูพอลล่าในวันนี้ก็ มาเอาเคล็ดลับไปนะคะครูพอลล่าเป็นครูที่สอนเกี่ยวกับ เรื่องของความรักนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหารักอยู่นะคะตรงนี้นะคะ ปรึกษาได้